อ่ละครับโปรโมชั่นประจำเดือนมกราคมปี2567นะครับเป็นโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่และแน่นอนเป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ของเราด้วยครับนน่ I c ค n f เฟ s Universal s u n s c r e e n SPF 50บวก PA 4บวกน,น่บวกแล้วบวกอีกเพราะฉะนั้นฟังให้ดีครับนี่จะเป็นโปรโมชั่นที่ต้อนรับปีใหม่ที่จุกกันอย่างแน่นอน5 4 3 2เริ่มครับมีให้ท่านเลือกถึง2โปรโมชั่นด้วยกันโปรโมชั่นที่1สำหรับพาร์ทเนอร์ใหม่ สำหรับผู้ที่สั่งซื้อ Iconface Universal Sunscreen SPF 50บวก PA 4บวก200ชิ้นตั้งแต่วันที่1มกราคมจนถึงวันที่31มกราคมปี2,567รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมทริปท่องเที่ยวล่องเรือสำราญประเทศสิงคโปร์4วัน3คืน1ที่นั่งมูลค่า45,000บาทสำหรับพาร์ทเนอร์เดิม สำหรับผู้ที่สั่งซื้อ Iconface Universal Sunscreen S.P.F 5 0บ P.A. 4ี0บวก200ชิ้นตั้งแต่วันที่1มกราคมจนถึงวันที่31มกราคมปี2,567รับสิทธิประโยชน์3ต่อ1รับสิทธิพิเศษในการรับส่วนแบ่งกำไรจากยอดขายสินค้าเพิ่มเติมจำนวน24ล้านบาท1สิทธิ์เมื่อบริษัทมียอดขาย Iconface Universal Sunscreen S.P.F 5 0บ P.A. 4บวกครบ1ล้านชิ้น2 รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมทริปท่องเที่ยวล่องเรือสำราญประเทศสิงคโปร์4วัน3คืน 1>, 1ที่นั่งมูลค่า45,000บาท3รับคูปองชิงโชคเพื่อรุ่นรับรถยนต์ Porsche Macan ม,ม,าามูลค่า4,890,000บาทจำนวน1คูปองและโปรโมชั่นที่2 สำหรับพาร์ทเนอร์ใหม่และพาร์ทเนอร์เดิมสำหรับผู้ที่สั่งซื้อ i c o n f a c e Universal Sunscreen 420ชิ้นตั้งแต่วันที่1มกราคมจนถึงวันที่31มกราคมปี2567รับสิทธิประโยชน์4ต่อได้แก่ 1. รับสิทธิพิเศษในการรับส่วนแบ่งกำไรจากยอดขายสินค้าเพิ่มเติมจำนวน24ล้านบาทจำนวน50เมื่อบริษัทมียอดขาย i Universal pa c ค n F a c e u n i v e r s a l s u n s c r e e n SPF 50+ PA++++ ครบ1ล้านชิ้น 2รับสิทธิในการเข้าร่วมทริปท่องเที่ยวล่องเรือสำราญประเทศสิงคโปร์4วัน3คืนจำนวน1ที่นั่งมูลค่า45,000บาท3รับคูปองชิงโชคเพื่อลุ้นรับรถยนตาา์ Porsche Macan มูลค่า4 8 9ล้านแบาทจำนวน10คูปอง4รับสิทธิ์ในการเข้าร่วม Cross VIP Training กับ Big Boss Paul จำนวน1วันเต็มมูลค่า1 5 0 0 0บาทวิธีการคิดคำนวณส่วนแบ่งกำไราจากยอดขายสินค้าเพิ่มเติม บริษัทจะนำเงินส่วนแบ่งกำไรจากยอดขายสินค้าเพิ่มเติมจํานวน24ล้านบาท่ารด้วยจำนวนสิทธิ์ทั้งหมดของโปรโมชั่นประจําเดือนมกราคมปี2567แล้วคูณด้วยจํานวนสิทธิ์ที่ท่านได้ของโปรโมชั่นประจำเดือนมกราคมปี2567แล้วคูณด้วยจำนวนสิทธิ์ที่ท่านได้รับโดยผู้ที่สั่งซื้อสินค้าครบ200ชิ้น จะคูณด้วย1และผู้ที่สั่งสินค้าครบ420ชิ้นจะคูณ5ครับโดยบริษัทจะจ่ายเงินส่วนแบ่งกำไรนี้ในวันที่5ของเดือนถัดไปนับจากเดือนที่มียอดขาย i อคอน a c e Universal s u n s c r e e n SPF 50บวก PA ซบวกครบ1ล้านชิ้นและบริษัทจะจับรางวัลเพื่อลุ้นรับรถยนต์พ orsche macan าาจำนวน1คันูลค่า4 8 9 0,000บาทในงาน G Icon Evolution ในครั้งถัดไปนับจากเดือนที่มียอดขาย i อคอน a c e Universal s u n s c r e e n SPF 50บวก PA 4บวกครบ1ล้านชิ้นเป็นยังไงกันบ้างครับโปรโมชั่นจุกจุกอะไรทีเดียวครับนี่แค่เดือนมกราคมนะฮะเริ่มต้นปีกับเรื่องราวดีๆในการเปิดตัวสินค้าใหม่ครับ Icon Face Universal Sunscreen SPF 50บวก PA 4+ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสายพันธ์หรือ Icon h e l p หมายเลขโทรศัพท์02 599 1999หรือ Line i c o n h e l p หรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The Icon Group สิทธิพิเศษนี้เฉพาะพาร์ทเนอร์ของบริษัท The Icon Group จำกัดเท่านั้นน